สวัสดีค่ะ พี่น้องในชุมชนทุกท่าน ดิฉันนางสาวสุคนธปัทม์ ทองรักจันทร์ เจ้าหน้าที่ความปลอดภัย วันนี้จะมาขอชี้แจงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงงานของเราเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เกิดการระเบิดและเพลิงไหม้ทำให้โรงงานบางส่วนได้รับความเสียหาย และส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สอง ราย และเสียชีวิต เก้า ราย ซึ่งบริษัทได้ส่งรักษาและดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วค่ะ ขอเรียนให้ทราบว่าไม่มีสารเคมีรั่วไหลออกไปสู่ภายนอก และมีการตรวจสอบคุณภาพน้ำและอากาศของโรงงาน ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ บริษัทของเราได้มีการควบคุมสถานการณ์และดับเพลิงเรียบร้อย ประสานหน่วยงานราชการเข้าตรวจสอบร่วม และได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับชุมชนค่ะ และบริษัทของเราได้ให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบหาสาเหตุและแก้ไขปัญหาที่ต้นตอ ปรับปรุงความปลอดภัยของเครื่องจักรและระบบเตือนภัย จัดฝึกซ้อมแผนฉุกเฉิน ร่วมกับชุมชนอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งค่ะ คำแนะนำสำหรับพี่น้องในชุมชนหากเกิดเหตุอีกในอนาคตค่ะ หนึ่ง หากได้ยินเสียงระเบิดหรือเห็นควันไฟ ให้รีบถอยห่างจากโรงงานทันทีอย่างน้อย ห้าร้อย เมตรค่ะ ปิดประตูหน้าต่างหรือช่องระบายอากาศของบ้าน เพื่อป้องกันกลิ่นควันหรือฝุ่นเข้ามาภายในบ้านค่ะ ที่สำคัญนะคะ คือติดตามประกาศจากบริษัทหรือหน่วยงานของราชการค่ะ อย่าฟังข่าวลือเพื่อไม่ให้เกิดความสับสน หากมีอาการผิดปกติ เช่น แสบตา แสบคอ หายใจลำบาก ให้รีบพบแพทย์และแจ้งศูนย์ประสานงานทันทีค่ะ ต่อมานะคะ คือเข้าร่วมการฝึกซ้อมร่วมกับโรงงานที่จะจัดขึ้นเพื่อเรียนรู้เส้นทางอพยพและจุดปลอดภัยในพื้นที่ค่ะ บริษัทของเราต้องขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เราจะดูแลผู้บาดเจ็บจนกว่าจะหายเป็นปกติ และจะชดเชยความเสียหายให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างเหมาะสมค่ะ สุดท้ายนี้ ดิฉันขอย้ำว่าบริษัทให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย ของพี่น้องทุกท่านค่ะ เราจะเรียนรู้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และร่วมกับชุมชน เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ